ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Car วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ F สิบหก เอ เอ็ม รุ่นปรับปรุงใหม่จากสายพันธุ์ F สิบหก Fighting Falcon ที่ผ่านการพัฒนาและปรับแต่งอย่างลึกซึ้งจากมาตรฐาน F สิบหก เอ B Block สิบห้า เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น F สิบหก เอ เอ็ม เป็นเวอร์ชันปรับปรุงของ F สิบหก เอ ซึ่งมาจากโครงการ Midlife Update หรือ MLU โดยได้รับการปรับเปลี่ยนทั้งด้านอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์ระบบอาวุธ และโครงสร้างเครื่องบินทำให้มีสมรรถนะใกล้เคียงกับ F สิบหก รุ่นใหม่กว่าเช่นบล็อก ห้าสิบ หรือ ห้าสิบสอง ได้ในราคาที่ถูกกว่าถือเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินขับไล่ที่ยังแข็งแกร่งให้สามารถรับใช้ชาติได้ต่อไปอีกหลายสิบปี ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศไทยยังคงใช้งาน F สิบหก เอ เอ็ม อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝูงบินที่ สี่ร้อยสาม ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องบินเหล่านี้ได้รับการอัปเกรดระบบเอวิโอนิกอย่างเต็มรูปแบบพร้อมติดตั้งระบบการรบแบบดิจิทัลสมัยใหม่ เช่น Link สิบหก ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์ ภายนอกของ F สิบหก เอ เอ็ม ยังคงรูปทรงดั้งเดิมของ F สิบหก เอ แต่ภายในมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยเฉพาะในห้องนักบินที่เปลี่ยนมาใช้จอแสดงผลมัลติฟังก์ชันแบบสี เอ็ม เอฟ ดี แทนมาตรวัดอนาล็อกแบบเก่าพร้อมกับระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธและระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบเรดาร์ของ F สิบหก เอ เอ็ม ได้รับการอัปเกรดเป็น แอน เอ พี จี หกสิบหก วี สอง ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นและแม่นยำมากขึ้น รองรับทั้งการค้นหาและติดตามเป้าหมายอากาศยานและเป้าหมายภาคพื้นดิน สามารถควบคุมอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม Sidewinder ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ F สิบหก เอ เอ็ม สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และเลเซอร์ เช่น จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ หรือ เจ ดี เอ เอ็ม ตลอดจนปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม หกสิบเอ็น เอ หนึ่ง วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธพื้นฐานที่อยู่ในลำตัวเครื่องบิน กองทัพอากาศไทยมีนโยบายเพิ่มความสามารถในการรบของฝูงบิน F สิบหก เอ เอ็ม ผ่านการฝึกบินประจำปีร่วมกับพันธมิตรทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เช่นการฝึกกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในโครงการ Cobra Gold หรือการฝึก Air Thai Flag เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์และการใช้อาวุธร่วมกัน F สิบหก เอ เอ็ม ของไทยยังได้รับการติดตั้งพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เช่น แอน เอ แอล คิว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อใช้ในการรบต่อต้านเรดาร์และขีปนาวุธนำวิถีจากศัตรู เสริมสร้างความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามจากระบบ แซม หรือ Surface to Air Missile ต่างๆ ระบบสื่อสารของ F สิบหก เอ เอ็ม ถูกยกระดับให้สามารถทำงานร่วมกับระบบ Command and Control ซี สอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้สามารถรับคำสั่งและปรับแผนการรบแบบทันทีได้ในขณะบิน นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ เอฟ เอฟ หรือ Identification Friend or Foe ที่สามารถระบุฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเดียวกันได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงจากการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกัน ด้านโครงสร้างของเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม มีการซ่อมบำรุงและเปลี่ยนอะไหล่ตามวงรอบ เพื่อลดความเสื่อมของชิ้นส่วนที่ใช้งานมานาน โดยเฉพาะโครงสร้างปีกและระบบไฮดรอลิก ที่มีการตรวจสอบอย่างละเอียดทุกครั้งที่เข้าฐานการซ่อมบำรุงตามมาตรฐานของกองทัพอากาศ ด้วยสมรรถนะที่ยังคงแข็งแกร่งผนวกกับการอัปเกรดเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ F สิบหก เอ เอ็ม กลายเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถทางด้านการรบกลางอากาศและการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างคล่องตัว เป็นหนึ่งในหัวใจหลักของอำนาจทางอากาศของไทยในปี สองพันยี่สิบหก นักบินของกองทัพอากาศไทยที่ทำหน้าที่บิน F สิบหก เอ เอ็ม ล้วนเป็นบุคลากรที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ทั้งในประเทศและผ่านโครงการฝึกบินกับต่างชาติ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาทำให้สามารถใช้งานระบบต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว และตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ F สิบหก เอ เอ็ม ยังถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวนและควบคุมอธิปไตยทางอากาศตามแนวชายแดน รวมถึงการป้องปรามภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากการบุกรุกทางอากาศ โดยมีระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายจากศูนย์บัญชาการกลางคอยประสานงานอย่างต่อเนื่อง ในด้านยุทธศาสตร์การทหาร F สิบหก เอ เอ็ม มีบทบาทในการสร้างความเกรงใจแก่ประเทศเพื่อนบ้านและผู้ไม่หวังดี ด้วยภาพลักษณ์ของเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและพร้อมรบตลอดเวลา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการทูตแบบแข็ง Hard Power ที่ไทยยังคงใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เข้ามาประจำการมากขึ้นในกองทัพอากาศไทย เช่น แจ๊ส สามสิบเก้า กริเปน หรือเครื่องบินในอนาคตอย่าง เอฟ สามสิบห้า แต่ F สิบหก เอ เอ็ม ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังไม่มีกำลังรบรุ่นใหม่เข้าแทนที่ การบำรุงรักษาและการจัดหาอะไหล่ของ F สิบหก เอ เอ็ม ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทผู้ผลิต เช่น Lockheed Martin และพันธมิตรในโครงการ เอ็น เอ ที โอ โดยประเทศไทยได้เข้าร่วมในโครงการ เอ็ม แอล ยู แบบสมบูรณ์ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงหลังปี สองพันสามสิบ ได้อย่างไม่มีปัญหา ในแง่มุมขององค์การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค F สิบหก เอ เอ็ม ทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการควบคุมสถานการณ์ทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเมื่อมีความตึงเครียดในทะเลจีนใต้หรือการซ้อมรบขนาดใหญ่ใกล้พื้นที่ชายแดน F สิบหก เอ เอ็ม จะถูกส่งขึ้นบินในลักษณะ Ready Alert เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทันที ด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมคสองและพิสัยทำการกว่า สี่พัน กิโลเมตร พร้อมความสามารถในการบินขึ้นจากรันเวย์สั้นและกลับฐานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ F สิบหก เอ เอ็ม จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศของไทยที่หลากหลาย สุดท้ายนี้ F สิบหก เอ เอ็ม ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา ที่ยาวนานในการพัฒนากำลังทางอากาศ สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพอากาศไทยในการรักษาความมั่นคงของชาติ และการเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามในอนาคตอย่างไม่หยุดยั้ง